สบายดีย้มเสาเขานี้กเข้าอยู่ที่ผู้สร้างแห่เขากำลังสิไปยามกลับมือน,นี้ใส่กลับอยู่เสาปลายรางนี่แหละ ยามกลับมาสองคนกลุ่มที่เรือเขาให้เขาอยู่บอลให้เขายามม่าม่องถ่าเบิ้งเบิ้งถือกบใส่กลับะโอ้มานเนื้อติดมาถือกึืนละ่ะกูแตกเลยถือมึงท่องข่าวเลย ทางคาบถึกตัวหนึ่งละ <Go. S 2> ถ้าก่ายักลับสองอันนะถึกตัวหนึ่งเราเบิ่งอันต่อไปว่าสิถึงหรือบอลนะอยู่นี่กับอันหนึ่งกับ บตัวนี้ตรนี้ตั้ตัวนี้นี้ตัวนี้ตันี้งันีบง,งันีง้งควน้าเลยี้นี้ตั้ตัตั้ั้นน้ต ถึงเลยตัววายตัวใหญ่เลยตัวนี้พือบ๊วยตัววายตัวใหญ่เลยทางผู้วายเกไปอยู่ได้หรือเปล่าห่างกระไดสี่ววายตัวใหญ่นะหางยาวผมเป็นหาโตทางตัวนี้ตัวที่กำลังเอาออกมา ใช่อยู่กระทึกนูวายถือนูวายสองโตละแต่โตวนบอลใบใหญ่มาได้ตัวน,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 วนี้เป็นหาโตเด่นูอยู่หาโตตัวนี้นี่นะที่เฮามายามกลับกเด่นูหาโตแต่ยามทันหมดดอ,อก ตัวนี้ก็มีอันหนึ่งนะครับใส่ไหวถือถือยู่ถือตัวหนึ่งวายแหละวายแต่มันมันยังน่อยตัวนี้นะตัวยังบุใหญ่ไปเลยมันนีฮามายามกราบกับได้แปดตัวเลยตอนนี้ บอลสิใส่กลับมันสิเป็นปลายใหม่ปลายใหม่ล่มลงมานี่มันเป็นเงินหกเป็นสลามหกแบบนี้เลยกะมันมีมะกระบอกอยู่นี่นูพวกนูกระแตะมันสิมักินลายได้กระบอกอยู่นี่ได้แล้วเฮามายามกับกนี่กะได้นูอยู่ทั้งนูททางกระแตะนะ ถืออยู่สิบโตและเอากระสีได้เมื่อแล้วบัดนี้เดินทางกลับไปบอลเพื่อแหละคนอยู่บอลเขาเห็ดอยู่เห็ดกินถากลับให้เขายามมองถาแต่ว่าจักถือหรือบอ่อนะถึงเมื่อึงเมื่อพยายามกรับนี้แต่อยู่สิบโตและเฮากระสีไดเมื่อบอล คนอยู่บอนกะให้เขาย้ามองท่าเขาย้ามอกแล้วก็น,นึ่งเขาท่าแล้วเฮ้าก็ได้มาหอดบอนที่เฮ้าจอดรถไวแต่บอนนอนเท่านา่้อยู่อีกบอนหนึ่งได้มาจอดรถวน้นี้ครับไก่ก็เอาไวน้นี้ไก่ไก่ตอแล้วเมื่อน,นี้จะน้อยแล้วเฮ้า กินเขากินน้ำแลยเขาสิคนเขืองคนคลองมากอันเอาใส่แพ้ขีม่มากใส่แพ้มากแลวก็เมื่ออันนี้ที่เฮายำกับรักนูมาแล้วสได้ยางขามไปบอนนั้นเขาอยู่เพราะว่าแพ้ก็จอดอยู่ แต่พูนบอนเขาอยู่คุณนี่เขาก็ได้มาลหอดบอนเขาพยายามกลับมากบ นี่แหละปลาถือมองสุพรรณยามกะถืออยู่ปลาสีโตมันนี้ฮ่ะสีลามกระแตเมันนี้ลามกระแตปีกนูแล้วก็าตามมะฮุงบ่บอกเลขมะฮุงดิค่ะตามะไรปีกนู มองกับบถึกนะใส่ล้ำเก่ามันบมจัถือช่้าหารวันน,นีนนน้มีทังปิงปลาตำมังหู มีลามกระแต αι, ปิ่งนูนมีเ้าสิเห็ดลามกระแตนี่คือห้าสิบลาม,ลาม ลามกระแตอันนี้คือปีงนูาหลอกนั่งมาเลยไ้ปีงนู้เลย้ามกระแตนี่ฮะต้องใส่เครื่องหอมีัวขามัวสุดทยข้บัวข้าอีตู

ยุกบ่ะแล้กินมื้อมากินข้าวไปดิแป๊บตั้มงไปพี่ซีมือพอบันดองซีมือมาถอดเลยถอดเลยเที่ยวกันมั้อลามกแต

สามนอ้ตับมาซุกขายกินเด้อหมิงปลาน้ำปลาป็นูตัมหมูร้ากะแตอาหารธรรมดา หลังจากกินเทากินน้ำแล้วเขาก็สะิะได้เก็บเครื่องเก็บของลงแพแล้วก็เมื่อ ตอนนี้เฮาเก็บเครื่องเก็บฟองเมื่อ,อแต่เฮาเห็นเป็น2เถียวนะเพราะว่าเครื่องเฮาลายให้พอออ่อบ้านน้องเพิ่นเมื่อก่อน แเข้กเข้เขาเอาข และบัดน,นี้ฮะเขากับคนลงไหว้ทาอยู่ทาทาแพร่นี่คนลงมาไหว้ทาเขาอยู่นี้ทีมงานเข้ามาแต่ทรงพบาลดองอามาหามเอาคอยบัดน,นี้เพราะเกลืองมันลายสิเอาเมื่อบัดเดียวเลิกกับบุหรบัดน,นี้เขากับแต่เวลาสีได้ก้าบ,บาน คนเพื่องคนคลองลงมาใส่แพอ่ะหยับเข้ามาได้บ่อัออออนนี้อันนี่ยสอบมองหลังจากเก็บเครื่องเก็บคลองแล้วเฮาก็สิได เมื่อแล้วบัดนี้เสียงคอร์งากันเดี๋ยวพร้อมมาเทียดอาเห็ดนอนอยู่นี่แหละสุดไว้ <c oughs> ใช้คอรไปผ่ายเปนน็นึงนก่อนม่ายอยูนึง แท่แบวันีสบายเลยนะที่จริงเอาจักนอนบนแพ่นนี่ก็เลยก็ได้เขาจักนอนทึงแพ่นเลยก็ได้เพราะว่ามันบ่มีว่ามันสิจมการซ้ำส,สองคน,สา,คนสามคนสบายเลยเอาคาซาเลเขาสีจบบขิบไปเพียงเท่านี้แหละขิบหนาพอกันใหม่บันนี้เขาก็สีได้เดินทางเมื่อ